โครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี 4 ตัวแทนเยาวชนชายและหญิงจากทั่วประเทศทั้ง 16 คน มาทำความรู้จักกับหนึ่งในว่าที่แม่ชีน้อยของเรากันเลยครับ เมื่อความตั้งใจของลูกสาวคนเล็กคนนี้ คือการบวชเป็นแม่ชีน้อยเพื่อคุณพ่อ
หนูจะตั้งใจบวชในครั้งนี้และอยากให้คุณพ่อหายไวๆนะคะ
น้องนาตาลีจันจิรา สาวน้อยลูกครึ่งไทยอังกฤษ เป็นลูกสาวคนเล็กของครอบครัวโคลินสัน ด้วยความที่บ้านทำธุรกิจอยู่ที่ภูเก็ต ทั้งพ่อและแม่จึงต้องสลับกันกลับมาดูแลลูกๆที่จังหวัดอุดรธานี
พี่คุยกับเขาแล้วว่าต้องตัดผมนะลูกโกนผมนะ เขาก็โอเคมามีเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาใหม่พอดีบังเอิญแฟนพี่เขาป่วยด้วย เขาบอกว่าหนูอยากทำบุญแล้วเผื่อผลบุญนี้ส่งให้พ่อเขาหายอย่างเนี้ยค่ะ
เวลากลับมาถึงบ้าน น้องนาตาลีก็จะเป็นเด็กสดใส ร่าเริง ช่างพูดคุย หากแต่อยู่ที่โรงเรียน น้องจะไม่กล้าแสดงออกมากนัก
เวลาอยู่โรงเรียนทำไมถึงขี้อายเหรอคะไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน ว่าบางครั้งหนูขี้อายหรืออะไรแบบนั้นหนูไม่ค่อยแน่ใจ
แต่กับอยู่ที่โรงเรียนเขาจะเป็นเงียบไม่กล้าที่จะแสดงออกเขาเป็นมาตั้งแต่เขาอยู่ที่โรงเรียนที่ภูเก็ตนะคะแต่พอย้ายมานี่เขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมทั้งที่คุณครูก็ไม่ได้มีอะไรแบบน่ากลัวแต่เขาเกิดความกลัวฝังใจตั้งแต่ตอนเขาอนุบาลนะคะ
อยากให้น้องกล้าแสดงออกมากกว่านี้ค่ะมีความมั่นใจในตนเองมากกว่านี้ค่ะ
คุณแม่อยากให้น้องนาตาลีนะคะทำให้ดีที่สุดแล้วก็อดทนมากที่สุด
รักพ่อแม่มากค่ะ